คืออย่างนี้ฮะสมมุติว่าคุณเข้ามาในวงการแล้วคุณทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีๆอยู่เนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้องไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกาศ โดยเฉพาะยิ่งผู้ประกาศนะวงการผู้ประกาศเนี่ยวงการ ผู้ประกาศวงการนักจัดรายการวงการที่คุณต้องการ popularity จากพี่น้องประชาชน วงการการเมืองด้วยก็ได้นะฮะสิ่งหนึ่งซึ่งคุณจะต้องระวังคือมันจะมีคนประเภทซึ่ง ชอบเสือกนะฮะชอบเสือกแล้วก็ มาแนะนำให้คุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำอยู่ให้เป็นสิ่งอื่น แล้วก็ชอบบอกว่าเฮ้ยต้องลองเสี่ยงดู คนประเภทนี้เลวฮะ แล้วคุณต้องระวังให้ดีนะครับแล้วเวลาคุณเป็นผู้ประกาศซึ่งเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมา ในช่องใดช่องหนึ่งในพื้นที่รายการใดรายการหนึ่งเนี่ยคุณเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างซึ่ง ผู้ชมนั้นนิยมชมชอบนะฮะ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าใช่ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นนักแสดงคุณได้บทใดบทหนึ่งซึ่งทำให้คุณแจ้งเกิด นะครับ หรือบางทีคุณอาจจะ ทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งอะแล้วคุณ มีผลงานซึ่งเริ่มเข้าตาผู้บริหารเนี่ยนะฮะ คือในทุกๆวงการเนี่ยรวมทั้งมวยปล้ำด้วยเนี่ย มันจะมีคนประเภท The Rock และ Chris Jericho คำว่าคนประเภท The Rock และ Chris Jericho Y2J เนี่ยซึ่ง Chris Jericho ในปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของโทนี่คาน แล้วก็เป็นเหมือน veteran ประจำ ค่ายมวยปล้ำ All Elite Wrestling นะ Chris Jericho เนี่ยเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำคนโปรดของโทนี่คานซึ่งเป็นลูกเศรษฐีซึ่งพยายามที่จะสร้าง ค่ายมวยปล้ำมาแข่งขันกับ WWE แต่ว่า Chris Jericho เนี่ยจะมีคำแนะนำซึ่งเป็นคำแนะนำที่ในที่สุด เป็นคำแนะนำซึ่งฆ่านะฮะ เป็นคำแนะนำที่ฆ่านักมวยปล้ำรุ่นน้อง โดยที่จะมาใน รูปของคำแนะนำซึ่งบอกว่าเต็มไปด้วยความหวังดี The Rock ก็เลวในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะฮะ ไอ้นิสัยแบบนี้ก็คือสมมติคุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นที่นิยมของ ผู้ชมอยู่คุณจัดรายการอยู่แบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งแล้วคนเริ่มดูแล้วเรตติ้งเริ่มดีแล้วคนเริ่มชม ญาติพี่น้องเริ่มบอกว่าเฮ้ยอันนี้เข้าท่านี่ว่า งานนี้ดีพูดง่ายๆคือคุณแจ้งเกิดจากบางสิ่งบางอย่าง เช่นเดียวกันสมมติคุณทำงานบริษัทแล้วคุณอยู่แผนกหนึ่งแล้วคุณแจ้งเกิดในงานนั้นที่คุณทำอยู่แล้วเสร็จแล้วจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่ง ว่างอยู่นะฮะแล้วก็เคยทำมาแล้วหลายอย่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจนรุ่นน้องในบริษัทเอกชนนั้นๆหรือบางทีในพรรคการเมืองนั้นๆหรือ ในค่ายมวยปล้ำนั้นๆหรือในค่ายนักแสดงนั้นในช่องนั้นในสถานีข่าวนั้น whatever it's all the same shit ประเด็นก็คือว่าจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ย นะจะมาแนะนำแล้วบอกว่าเฮ้ย ลองอย่างนี้ดีกว่า ลองอย่างนี้ดีกว่าเสี่ยงแต่ว่า ถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ย work กว่าที่ทำอยู่ มันจะมีคนซึ่ง เป็นแบบนี้ บางทีนะฮะเป็นผู้ประกาศรุ่นพี่ บางทีเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ซึ่งตกงาน นะครับ บางทีเป็นผู้กำกับซึ่งไม่รู้เรื่องอะไร นะฮะ บางทีเป็นอดีตนักแสดงซึ่งเป็น legend ไปแล้วแต่ว่าต้องการที่จะทำให้รุ่นน้องซึ่งอาชีพนั้นไปในทิศทางซึ่งดีอยู่เนี่ย พังทลายลงตนเองจะได้นั่งหัวเราะเยาะอย่างมีความสุข มันมีคนที่ชั่วแบบนี้จริงๆนะฮะแล้วก็ที่ผมยกตัวอย่างเพราะว่า Maxwell Jacob Friedman เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งขององค์กร MJF เป็นเบอร์หนึ่งของ AEW เป็นเบอร์หนึ่งแบบที่ไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนอยู่ในระดับเดียวกัน Maxwell Jacob Friedman เนี่ยเป็นตัวร้ายซึ่งกลายเป็นตัวดีเป็นตัวร้ายที่เป็น asshole ที่ประชาชนนิยมชมชอบ คือกวนตีนแต่ว่ากวนตีนในแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็กวนตีนแบบที่ไม่ได้ด่าแฟนๆแต่ด่านักมวยปล้ำคนอื่น นะความเป็น heel ในที่นี้คือ MJF เนี่ย มีวิธีการแต่งตัวซึ่งหรูหราและวิธีการใช้ภาษาที่ฉะฉาน พูดจาได้คล่องแคล่วว่องไวแล้วก็มีวาทศิลป์ในระดับสูงสุดแห่งวงการ แต่ MJF เนี่ยทำตัวกวนประสาทแล้วก็ได้รับการชื่นชมจากแฟนๆจน MJF เนี่ย เป็นตัวร้ายจนประชาชนที่ดูมวยปล้ำของ AEW ซึ่งก็ไม่ได้อยากดู AEW แต่ว่า MJF มันเก่งเหลือเกิน MJF มันพูดเก่ง มันพูดเก่งมันเป็น หนึ่งในนักพูดที่เก่งที่สุดในวงการ มันอยู่ในระดับซึ่งนั่งเถียงโดยที่ไม่มีสคริปต์กับ CM Punk ได้ ถ้าคุณนั่งเถียงโดยที่ไม่มีสคริปต์กับคนอื่นในรายการ เวทีสดได้ก็แสดงว่าคุณโต้วาทีกับใคร คุณไม่แพ้เขา เพราะฉะนั้น MJF มีความสามารถในการใช้ภาษาในแบบที่ฉะฉานมาก ในอาชีพซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ รูปร่างหน้าตา แต่ MJF เนี่ย มีวาทศิลป์นะครับเป็น orator ระดับสูงสุด ซึ่งนานทีปีหนจะมีแล้วก็ในที่สุด MJF ก็ได้รับการชื่นชมโดยแฟนๆมวยปล้ำให้เป็นเบอร์หนึ่งขององค์กรแล้วก็กลายมาเป็นฝ่ายธรรมะโดยปริยาย คำว่าฝ่ายธรรมะโดยปริยายคือเป็นที่นิยมของประชาชนถึงแม้ว่านิสัยหลายเรื่องนั้น กวนประสาท ก็คือทำตัวเป็นคนซึ่ง สร้างปัญหาให้ชีวิตคนอื่นตลอดเวลาแต่ว่าถึงเวลาคนนั้นเชียร์จนทนไม่ได้คือหมายความว่าคนเชียร์จนในที่สุดอะ คนเชียร์จนในที่สุดต้องทำตัวดี อย่างที่ผมบอก พี่น้องประชาชนจะชักจูงให้คุณไปในทิศทางที่เขามองว่าเหมาะสมสำหรับ character ของคุณ เขามองว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขา support คุณเนี่ยคุณไปในทางนั้น work กว่า คราวนี้ปรากฏว่าในช่วงซึ่ง MJF กำลังบูมที่สุดเนี่ย MJF จาก heel กลายเป็น face โดยเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ ไม่ต้องทำอะไรเลยมากเนี่ย มันมีรุ่นพี่ซึ่งต้องการให้ MJF เนี่ยพัง รุ่นพี่คนนั้นคือที่ปรึกษาของโทนี่คานที่มีชื่อว่าคริสเจริโก คริสเจริโกเนี่ยให้คำแนะนำในฐานะที่ปรึกษาของโทนี่คานเจ้าของบริษัท และให้คำแนะนำไปถึงตัว MJF ด้วยว่าในที่สุด MJF เนี่ยจะต้องเปลี่ยน storyline ของตนเอง แล้วก็กระทืบซ้ำคนดู ด้วยการหักคนดูอีกรอบ แล้วก็แปรผันตนเองมาเป็น heel อีกรอบ หลังจากที่คนดูอุตส่าห์เชียร์ให้ไปเป็น face สิ่งที่ MJF ทำเป็น career mismanagement ที่ชั่วร้ายที่สุดที่มาจากคำแนะนำของรุ่นพี่ที่หวังร้าย โดยที่ MJF จนถึงทุกวันนี้ยังไม่รู้เลย ว่าเป็นคำแนะนำจากคนซึ่งหวังร้าย จนถึงทุกวันนี้เนี่ย MJF ยังคิดเลยฮะ และจนถึงทุกวันนี้โทนี่คานก็ยังไม่รู้ ว่าไอ้คริสเจริโกเนี่ยมันตั้งใจ sabotage career ของ MJF เวลาคุณอยู่ในบริษัทเดียวกัน หรือคุณอยู่ใน industry เดียวกันเนี่ย คุณจะประเมินไม่ได้หรอก ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วโปรดิวเซอร์คนนี้หรือผู้กำกับคนนี้ หรือที่ปรึกษา CEO คนนี้ หรือบางทีอาจจะเป็นผู้ประกาศด้วยกันในสถานีเดียวกันเนี่ยแหละนะฮะ บางทีอาจจะเป็นคนซึ่งเป็นนักแสดงด้วยกันในภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน ซึ่งเติบโตขึ้นมาด้วยกัน แต่บางทีเอาง่ายๆคือคนซึ่งเป็นคู่แข่งเนี่ย หรือเป็นคนซึ่งมองว่าเราเป็นคู่แข่งเนี่ยเขาต้องการทำลายอนาคตเรา และวิธีการทำลายอนาคตของ performer ที่เป็น public figure วิธีการทำลายอนาคตได้ดีที่สุดคือ ทำให้คนคนนั้นสูญเสียสิ่งที่ผมเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Integrity ของ character Integrity ของ character เนี่ยนะครับสำหรับนักการเมืองบุคคลสาธารณะ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนประชาชน สำหรับคนซึ่งเป็นรัฐมนตรี หรือเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หรือเป็นประธานาธิบดีเนี่ย Integrity ของ character ก็คือการทรยศจุดยืนเดิม และการทิ้ง image เดิมที่ work อยู่แล้ว นะการทิ้งอุดมการณ์อันนั้นก็เป็นการสูญเสีย Integrity ของ Character Integrity ของ Character ก็คือว่า คุณเป็นคุณเป็นตัวของคุณ แล้วเสร็จแล้วคุณไม่ให้คนอื่นมาเปลี่ยนตัวคุณ เพื่อให้คุณได้สายสะพาย เครื่องราชตำแหน่งรัฐมนตรี เข็มขัด WWE AEW คุณจะได้ คุณจะได้เป็น NBA Championship แล้วคุณเป็น LeBron James แล้วคุณสูญเสีย Integrity ของ Character ต้องไปร่วมทีม กับ Dwyane Wade แล้วก็ Chris Bosh เพื่อให้ได้เป็นแชมป์ NBA แล้วคุณก็ได้เป็นคุณเป็นแชมป์ NBA กับทีม Miami Heat แต่มันไม่มีความหมายหาอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าคุณสูญเสีย Integrity ของ Character เดิม ซึ่งเป็นเด็กบ้านซึ่งโตที่เมืองแอครอน ใกล้ๆกับเมือง คลีฟแลนด์ในมลรัฐโอไฮโอ ในวันซึ่งเลบรอนชนะแชมเปี้ยนชิพที่ไมอามี่ไม่มีความหมายหาอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันเป็นชัยชนะที่ได้มาโดยที่สูญเสีย character เดิม เปรียบเสมือนสมมุติว่าผมพูดอยู่ทุกวี่ทุกวัน ว่าผมไม่เห็นด้วยกับคณะรัฐประหาร แล้วถึงเวลาสมมุติว่าวันหนึ่งมีการทำรัฐประหาร แล้วผมดันไปรับตำแหน่งรัฐมนตรี นั่นคือการ ทิ้ง integrity ของ character เดิมของฝ่ายประชาธิปไตยของผม ทั้งหมดนั้นมัน work นะฮะถ้าเกิดผมอยู่ฝั่งนั้นอยู่แล้ว ทั้งหมดนั้นมัน work ถ้าเกิด character เดิมเนี่ยโดยอุดมการณ์เนี่ยผมสนับสนุนการทำรัฐประหารอยู่แล้ว แต่สมมติว่าทุกวี่ทุกวันผมนั่งด่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าทำไมยุบพรรคการเมือง เสร็จแล้วพอมีการยุบพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอ่ะ ผมไปตั้งพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งแล้วก็เอาคนซึ่งอยู่ในพรรคนั้นเนี่ยมาอยู่พรรคผมหมดเลยอ่ะ ก็คือถ้าผมได้ประโยชน์จากการยุบพรรคการเมือง ก็แสดงว่าผมทอดทิ้ง Integrity ของ Character เดิม การทิ้ง Integrity ของ Character เดิมเนี่ย แปลเป็นภาษาการเมืองคือการทิ้ง พี่น้องประชาชน การทรยศอุดมการณ์ คนซึ่งไม่เคยทรยศอุดมการณ์เนี่ยยกตัวอย่างคือคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการมวยปล้ำตลอดกาลคือใคร คือสตีฟออสติน Stone Cold Steve Austin Stone Cold Steve Austin เนี่ย character เขาเป็นอย่างไรเนี่ยในวันซึ่งเขาดังที่สุดเนี่ยพอเขาได้เข็มขัด พอเขาเป็นแชมป์พอเขาชนะชอนไมเคิลส์เนี่ย เขาไม่เคยเปลี่ยน character เขาคือคนนั้นถาวรตลอดกาลจนถึงทุกวันนี้ คำว่าไม่เปลี่ยน character ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นคนดีหรือคนชั่วไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมานั่งเอาใจแฟนๆ แต่คุณแค่รักษาคุณค่าที่คุณมีอยู่ ตอนที่คุณแจ้งเกิดตั้งแต่วันแรก ตอนที่คุณแจ้งเกิดตั้งแต่วันแรก character ของคุณคืออะไร คุณต้องเป็นคนนั้น ตอนที่คุณแจ้งเกิดวันแรก character ของคุณเป็นอะไร คุณต้องเป็นคนนั้น สำหรับดารานักแสดงในวงการบันเทิงในประเทศไทยเนี่ย สิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า brought you to the game อะสิ่งที่คุณทำให้คุณแจ้งเกิดขึ้นมาคืออะไร ผมยกตัวอย่างคนซึ่งประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการ คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการบันเทิงไทยในเวลานี้ คือกรรชัยกำเนิดพลอย กรรชัยพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย probably the most successful actor turn news anchor in the history of the country ทำไมรู้ไหมฮะทำไมกรรชัยกำเนิดพลอยประสบความสำเร็จรู้ไหมฮะ เพราะว่ากรรชัยกำเนิดพลอยตั้งแต่ที่เล่นเป็นพระเอกตัวประกอบในสามใบไม่เถาในปี 2538 ที่ผมนั่งดูอยู่ที่บ้าน ตอนปิดเทอม ใน character ที่กรรชัยกำเนิดพลอยเป็น character นั้น จนถึง character ที่กรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรโหนกระแสในวันนี้ พี่หนุ่มเนี่ย นอกจอและในจอและในบทและในชีวิตจริง คือ character เดียวกันไม่เคยเปลี่ยน แล้วพี่หนุ่มไม่มีการรับบทที่ไม่ใช่ตัวเอง พูดง่ายๆคือว่ากรรชัยกำเนิดพลอย stay in character ตลอดเวลา และในขณะเดียวกัน character ซึ่งตนเองรับหลายเรื่องเหมือนกับตัวเองในชีวิตจริงในแบบที่สอดคล้องกันมาก กรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้ประกาศและจัดรายการสัมภาษณ์ได้ เพราะว่ากรรชัยกำเนิดพลอย establish status of credibility ที่สูงมาก สูงไปกว่านักการเมืองที่เรามีอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวจริงของเขาและ character ซึ่งเขาเล่น ที่เขาเล่นแบบเจ้าชู้ที่เขาเล่นแบบนู่นแบบนี้ เขาไม่มีเสแสร้ง เขาคือ character นั้น Integrity ของ character กรรชัยกำเนิดพลอย ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรโหนกระแส ไม่ว่าจะเป็นบทซึ่งรับในละครในอดีต หรือตัวจริงนอกจอ หรือเวลาขึ้นเวทีร้องเพลง ถ้ามีเวทีร้องเพลง กรรชัยกำเนิดพลอยคือ one character never loses integrity character นั้นเป็นอย่างไร คือคนเดิม ไม่มีเสแสร้ง คราวนี้ไอการ build career ที่มี character เดียวตลอดเนี่ย มันยากมาก ถ้าเกิดคุณมีคำแนะนำจากผู้ซึ่งรายล้อมคุณ รวมถึงแม้กระทั่งตัวคุณเองว่าที่คอยบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นได้มากกว่านี้ ต้องเป็นแบบนี้ได้ด้วย ต้องลองแบบนี้ ต้องกล้าเสี่ยง ต้องรับงานเช่นนี้ Integrity ของ Character ของกรรชัยตั้งแต่สมัยเป็นดารา ยันพิธีกร ไม่เคยถูกเจือจางลงไปใด ๆ เลย ด้วยความพยายามที่จะเสแสร้งและเป็นสิ่งอื่น คราวนี้แน่นอนถ้าเกิดคุณ มีบทบาทที่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดให้อยู่ใน character ซึ่งมันอยู่ยาก มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ง่าย นะเพราะฉะนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ดีผมคิดว่า story ทั้งหมดนี้เนี่ยหลังจากที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้ให้เข้าใจเรื่อง MJF MJF เนี่ยพอ MJF เปลี่ยนพล็อตเนื้อเรื่องของ character มวยปล้ำตนเอง แล้วก็พยายามที่จะให้คนโห่พยายามที่จะกลับมากวนตีนอีกรอบ นะพยายามที่จะ คือ MJF มีวิธีการกวนประสาทโดยที่กวนไปกวนมาคนดูเฮชอบ แต่พอ MJF ใช้วิธีการ มาหาเรื่องด่าคนดูแทนเป็นหลัก เพื่อให้คนดูนั้นกลับมาเกลียดให้ได้ กลับมาโห่โห่แล้วก็ด่าทอให้ได้เนี่ยมันเลยไม่ work เพราะว่า MJF พยายามที่จะ เปลี่ยน character ทำตามคำแนะนำของคริสเจริโกและเป็นคำแนะนำของคริสเจริโกที่ไม่ work และทำให้นักมวยปล้ำที่ชื่อว่า MJF ในวันนี้ ถูกมองว่าไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งของ AEW อีกต่อไป ทำไมทั้งหมดนี้ผมพูดแล้วเชื่อมกลับมาที่ The Rock เพราะว่า The Rock ตั้งใจทำลาย Integrity ของ Character ของ John Cena เปรียบเสมือนว่าสมมุติว่าผมเห็นวิลลี่แมคกินทอชเป็นพระเอกอยู่อะแล้วตอนนั้นผมเป็นคุณประวิตรอะไรเงี้ย แล้วผมเดินไปบอกว่า เฮ้ย เล่นเป็นฆาตกรดีกว่า เขาทำกันไหม เขาไม่ทำกัน อะไรซึ่ง disappoint นะฮะ ทำให้ผู้ชมผิดหวัง ทำให้คนดูทางบ้านผิดหวัง ถ้าคุณเป็นนักการเมือง แล้วคุณจะข้ามขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลโดยการจับกับคนซึ่งอยู่ฝั่งคณะรัฐประหารมา ถ้าคุณถามว่า อันนี้ทำให้แฟนๆผมที่ติดตามผมมาตั้งแต่ผมเริ่มแจ้งเกิดในวงการการเมืองผิดหวังหรือถูกหวัง แล้วถ้าคุณตอบตรงๆกับใจคุณว่า เฮ้ยทำให้เขาผิดหวังวะ ไม่ได้วะ ไม่ทำ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือคุณอย่าทำให้แฟนๆที่รักคุณจริงๆผิดหวัง นะครับไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพใดๆก็ตามแฟนๆที่รักคุณจริงๆกับสิ่งที่คุณได้ทำมาในช่วงซึ่งคุณแจ้งเกิด เป็นคนซึ่ง พังงาดขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์หรือเป็นฮีโร่หรือเป็นผู้แทนประชาชนเหมือนกันหมดอะแหละ คุณอย่าทำให้คนซึ่งรักคุณจริงๆในบทบาทนั้นผิดหวัง นะฮะเพราะว่าในขณะซึ่งคุณเติบโตขึ้นมาในวงการนี้หรือวงการอื่นเนี่ยมันจะมีคนซึ่งให้คำแนะนำซึ่งบ้าๆบอๆที่ไม่ได้หวังดีจริง แล้วก็พยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าลองทำอย่างนี้เนี่ยเผลอๆประสบความสำเร็จมากกว่า ส่วนใหญ่คนซึ่งแนะนำให้คุณทำอย่างนั้นเนี่ยจะเป็นคนซึ่งไม่ได้หวังดี นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังเนี่ย สำหรับคนซึ่งเริ่มมีชื่อเสียงไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการ สมมติคุณอยู่ในวงการการเมืองอ่ะแล้วคุณเริ่มมีชื่อเสียงคุณเป็นสสอ่ะแล้วคุณเป็นที่นิยมของประชาชน ไม่ต่างกันแล้วครับ มันก็จะมีคนโทรศัพท์มาหา ชวนให้ไปทำนู่นทำนี่ แล้วก็เอาเงินเอาตำแหน่งมาล่อใจ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เวลาคุณเป็นดารานักแสดงเวลาคุณเป็นพิธีกรเนี่ยมันก็จะมีคนมา offer งาน ซึ่ง เสือกมา offer ทำไมก็ไม่รู้ ไร้สาระ แต่ว่า ถ้ารับคุณก็ได้เงิน เหมือนกันเลย แต่ถ้าคุณรับคุณก็เสีย character Integrity เดิมนะผมเคยเจอมาเองแล้ว และผมเองก็ได้ทำลายหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเคยสร้างขึ้นมาแต่ issue ก็คือว่า บทเรียนของผมก็คือว่า ต้องปฏิเสธ คนซึ่งไม่หวังดีจริง แต่อ้างว่าหวังดี แล้วก็ขาดความรู้เกี่ยวกับการสร้าง character สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า สิ่งที่ทำให้คุณแจ้งเกิดนี่แหละ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อ สิ่งที่ brought you to the dance คือสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบ character ของเบกกี้ลินช์น่าสนใจมากนะฮะเบกกี้ลินช์เนี่ยเป็นภรรยาของเซธโรลเลนแล้วก็ระยะหลังเธอเลี้ยงลูกอยู่บ้าน แล้วก็เธอก็อยากจะมี การเปลี่ยนแปลงในการเป็นชีวิตนักมวยปล้ำของเธอ คือเธออยู่ในช่วงซึ่งเริ่มเบื่อเบื่อกับชีวิต แล้วเธออยากจะเล่นบทร้ายเป็นนางมารร้าย เพราะว่าเอาจริง ๆ ในแต่ละชีวิตแต่ละวัน เธอก็ นั่งให้นมลูกอยู่บ้านในแบบที่อยู่กับลูก เนี่ยรูซึ่งก็น่ารักดีแต่ issue คือเบกกี้ลินช์เบื่อ เบกกี้ลินช์เบื่อกับการเป็นฮีโร่คนเดิม ซึ่ง เด็กผู้หญิงซึ่งดูมวยปล้ำในสหรัฐเนี่ยเขามองว่าเบกกี้ลินช์เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของเขา แต่เบกกี้ลินช์ดันไม่ยอมรับบทบาทนี้ แล้วก็เบื่อหน่ายกับความที่ตนเองอ่ะเป็นที่นิยม ของแฟนๆมวยปล้ำแล้วผมเชื่อว่าจริง ๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็น midlife crisis สำหรับคนซึ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์ ซึ่งบางทีในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เพราะฉะนั้นจู่ๆเบกกี้ลินช์ก็คืออยากที่จะเปลี่ยน character แล้วก็จะเป็นตัวร้ายให้ได้ในขณะที่ทุกครั้งซึ่งเดินออกมา คนก็เฮ คนก็รัก คนก็ยังขอลายเซ็นอยากถ่ายเซลฟี่ กรณีของเบกกี้ลินช์เป็น experiment ที่เรากำลังจะได้เห็นซึ่งหน้าเลยว่า เวลาประชาชนเขานิยมคุณอยู่ แล้วคุณจะทำตัวให้มันแย่ในแบบที่คุณ พยายามทำทุกนิสัยทุกอย่างให้มันดูแย่ไปหมดอ่ะคนเขาพร้อมที่จะ เกลียดคุณหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าในกรณีเช่นนี้มันไม่ work เลย